ตัวอย่างที่ 4 ครับ จงหาสมการของไฮเพอร์โบลาที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด 00 จุดยอดจุด 1 อยู่ที่จุดลบ 20 โฟกัสจุด 1 อยู่ที่จุด 40 นะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ จากองค์ประกอบของไฮเพอร์โบลาก็คือจุดยอดเปลี่ยนจากลบ 20 มา อยู่ที่จุดโฟกัสอยู่ที่จุด 40 พบว่าค่าที่เปลี่ยนก็คือค่า x นะครับ เมื่อ x เปลี่ยนแสดงว่าเป็นการเคลื่อนที่อยู่บน แกน x นั่นเองนะครับ เมื่อเป็นการเคลื่อนที่บนแกน x แสดงว่าไฮเพอร์โบลาเนี่ยมีองค์ประกอบของจุดยอดจุดโฟกัสอยู่บนแกน x คือไฮเพอร์โบลาแนวนอนนะครับ จากการที่เรารู้แล้วว่าเป็นไฮเพอร์โบลาที่มีแกนอยู่บนแกน x หรือไฮเพอร์โบลาแนวนอน สมการคือ x กำลังสองส่วน a กำลังสองแกนไหนเป็นแกน ตามขวางนะครับ จะมีสัมประสิทธิ์เป็นบวกนะครับ ลบกับ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นะครับ ต่อไปครับ จุดยอดจุด1นะครับลบ20นี่จะได้ค่า a ก็คือ 2 จุดยอดคือจุดที่บอกค่า a ซึ่งเป็น 2 ได้เลยเพราะว่ามีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 0 0 นะครับ จุดโฟกัสบอกค่า c ครับ ดังนั้นค่า c เป็น 4 ครับ ดำเนินการหาค่า b จาก c กำลังสองลบ a กำลังสองนั่นเอง ก็จะได้ 16 ลบออก 4 คือ 12 ครับ ดังนั้น b จึงมีค่าเป็นรูท12 แทน a แทน b เข้าไปนะครับในสมการมาตรฐาน ก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วน a กำลังสองคือเลข 4 ลบกับ y กำลังสองส่วน b กำลังสองคือ 12 เท่ากับ 1 นี่คือสมการในรูปมาตรฐานนะครับ